คลิปนี้นะครับเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าเราจะแต่งงานกันที่ไหน
ไม่ต้องขำนะคลิปนี้นะคะเราก็จะรู้กันว่าเราเนี่ยจะแต่ง
พอกันไหมเราจะได้รู้กันไปพร้อมๆกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะแต่งงานกันที่ไหนนะครับกับระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น เล็งไว้หลายที่ไหม
ไม่กี่ที่ช่วงแรก สองสองสองสามสี่ห้า แค่สิบที่เองอะแค่สิบที่เองอะ
โอ้โหเยอะไอ้
แต่ว่าจะช้า
ไม่ถึงหรอ
จะดีเลย
เขากำลังคิดว่าเขาจะหยิบข้าวอ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแต่ยังไม่ได้กินมื้อเช้าใดๆ
ใช่ผมก็มาฝากท้องที่บ้านแพทนี่ครับเป็นเมนูที่เป็นของเหลือจากน้องแพท
ของไม่ไม่ใช่ของเหลือ
อ๋อไม่ใช่เหลือ
นี่หนูมีน้ำพริกหนุ่มให้ตัวด้วยซุปเปอร์เผ็ดแต่ว่าแคบหมูเลยแค่นี้นะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมมากินของเหลือของน้องมา checklist ก่อนนะครับว่าภาพ location ในฝันของเราสองคนเนี่ยมีวิธีคิดอะไรยังไงบ้าง
หนูอยากหาที่ที่แบบน้องนีไปได้
มีนอนไปได้
มีออนไปได้ข้อหนึ่ง
อืมสองคืออยากได้ที่ที่เป็นเป็นทะเลคือลึกอยากได้ที่เป็นเกาะคืออยากปิดเกาะ
ปิดเกาะปิดเกาะตามล่า ไม่ใช่แล้ว
ทั้งเกาะมีแต่แบบ
มีแต่เราอย่างเงี้ยเหรอ
เออมีเรามีแต่ญาติญาติของเราอย่างเงี้ยครับคือเราจะตั้งเป้าใหญ่ไว้ก่อนค่อยตัด choice ไปเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยมันมันก็คงไม่ง่ายหรอกเห็นว่ามีคนช่วงนี้มีคนแต่งงานเยอะมากแต่ถ้าเกิดเกาะไม่ได้เดี๋ยวเหลือแค่ทะเลก็ได้
ครับ อ่าริมหาด
อาริมหาดจุคนน่าจะสักห้าสิบคนประมาณเนี้ย
คนอื่นฟังแล้วเขาจะน้อยใจไหมว่าเขาอยากถ้าเขาอยากมาทำไง
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้ดูไม่แน่ตอนในงานเนี่ยอาจจะไลฟ์ไปดูหรือแบบก็คงมีคนโพสให้ได้แอบเห็นเห็นกันนะนะแต่ก็ติดตามที่ช่องเราไว้แล้วกันนะฮะ
<laughs> ได้เห็นอยู่แล้วนะ เกาะเกาะเกาะ
เกาะไม้ท่อนไกลไป
เกาะ ภูเก็ตโอ้โหใกล้ๆหนูนึกได้ตอนนั้นหนูเคยไปที่หนึ่งไปกับพี่แดนนานแหละตรงระยอง
อืมไกลไปนะ มันขับรถไม่ได้ เกาะมันนอก
เกาะมันนอกเคย search คร่าวๆแล้วก็คือให้สุนัขเข้าได้ด้วย
อืม เรากำลังจะโทรกันสดๆนะครับรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะว่างไหมราคาเท่าไหร่เตรียมการอะไรให้เราได้บ้างที่แรกได้เลยที่แรกได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสอบถามเรื่องของการแบบจัดงานแต่งงานหน่อยสิคะว่าแบบปกติมีไหมแล้วก็มีแพ็กเกจอะไรบ้างหรือว่าทางโรงแรมจัดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อันนี้ผมเรียนสายคุณอะไรอยู่ครับอันนี้ผมเรียนสายคุณอะไรอยู่ครับ
ค่ะ คุณแพทค่ะ
ให้ทางโทรติดต่อกลับสะดวกไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
รอรอรอ
รอกันรอรอรอ
<laughs> ตื่นเต้นฟรีเลย
งานเนี่ยต้องใส่ชุดเจ้าสาวด้วย
ครับผู้ขอให้
หนูได้ไปเที่ยวด้วย
ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหล
love you นะ
<laughs> ที่ต่อไปไปเลยคะ
อันนี้มันเป็นของแพทละแพทเมื่อเหมือนจะเคยไปเห็นที่ไหนสักที่
หนูเคยไป ที่นี่อยู่ที่เสม็ดจะมีหาดส่วนตัวของเขาเองแล้วก็แบบโรงแรมก็ค่อนข้าง private มาก
สะอาดแหละ
สวัสดีค่ะเอออยากสอบถามเออจัดงานแต่งงานหน่อยค่ะ
อ๋อ อันนี้รบกวนติดต่อกับทาง reservation ได้ไหมคะ
อันนี้สู้ทักเขาได้ปะเดี๋ยวค่อยถามเขาเนาะอาจจะได้
ไม่ได้เฮ้ยตัวเอาไป
เอ้ย โทษโทษโทษหนีบเดียว
ตัวทำไมเนี่ยมันอีกแล้ว
โทษโทษโทษ เอาแล้วโอเคเหรอเนี่ยเข้าไม่ได้ลองโทรลองถามดูก่อน
ก็ลองโทรดูก่อนไงว่าแบบเงื่อนไขเป็นยังไงใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราต้องมาตัดสินใจอีกทีอยู่แล้ว
แอบเข้าไปย่องเข้าไปลูก
นี้ก็อาจจะขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อให้ทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับอะนะคะพอดีตอนนี้เจ้าหน้าที่พักทานอาหารกลางวันนะคะ
พอดีตอนแรกโทร อ๋อพักทานอาหารกลางวัน
อ๋อเราโทรตอนพักทานข้าวหมดเลย เดี๋ยวบ่ายโมงอะ
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย
เฮ้ย อย่าเพิ่งโยนทิ้งดิมันง่ายดิมันง่ายมันง่ายมันง่ายอย่างที่เราคิด
อย่างที่คิดเลยอ่ะ อ๋อมันง่ายมันง่ายมันง่ายเดี๋ยวมันก็ได้มันก็ง่ายอุ้ย
เฮ้ย
someone call me
ฮัลโหลสวัสดีครับผมแบงค์โชติจากเกาะมันนอกครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นเดือนไหนอะครับผม
ช่วงประมาณพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกาปีไหนเอ่ย
ปีนี้ค่ะปีนี้ค่ะ
พฤศจิกาปีนี้อาจจะไม่ได้แล้วอะครับตอนนี้ของเต็มทุกห้องเลยครับคุณแพทถ้าไปติดเกาะอะครับอาจจะต้องแบบล่วงหน้าประมาณสามถึงสี่เดือนนะครับคุณแพท
ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะถ้าสุดท้ายเกิดไม่มีที่ไหนได้วันเลยเพราะมันอีกแค่เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเราจะยังไงหรือเราต้องหาเลิกวันใหม่จริงๆคือก็ไม่
คือตอนนี้มันถ้าหาเลือกวันใหม่อะก็คือต้องเป็น
ไม่ดีหรอก
ปีหน้าเลยนะถูกไหม
ใช่คิดไว้ว่าเราก็พยายามหาฤกษ์ให้ตรงกับฤกษ์นี้ให้ได้ละกันหาสถานที่ให้ตรงกับฤกษ์นี้ให้ได้ก่อน
แต่เราอยากแต่งแล้วนะ
รีบรีบ หาฤกษ์มันยากเหมือนกันนะคะ
อะไรวะ
มีทัพพีงงว่าทำไมอยู่นี้เด็กน่าจะมาเล่น
ทำไมชุดสวยจังเลยคะ อุ๊ยอะไรอะทำไมสวยจัง
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ยแต่
อุ้ยเซ็น
แต่แต่เลยอ่ะ
โอ้ อยู่ทำลก
เป็นแม่บ้านที่ดีมาก
พร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวพร้อมยังพร้อมไหม
คือถ้าเรามีก็คือบ้านก็จะเละอย่างเงี้ย
ต้องแบบว่าไม่ซื้ออะไรเลย
ให้ไปเล่นกองทรายอย่างเดียว
ให้ไปเล่นดินเล่นทรายนอกบ้านอุ้ยตัวก็เจอหนู ที่ต่อไปที่นี่นีออนเข้าได้โอ้ยออนออนออนทำไรออน
เอ่อสะดวกเข้าไปดูจากในเว็บไซต์ไหมคะดูจากในนั้นก่อนก็ได้ค่ะว่า
แล้วมีราคา
ว่าราคาเท่าไหร่
อ๋อมีราคาบอกด้วยใช่ไหมคะอ๋อนี่ไงแพ็กเกจแสนเก้า
อะไรนะคะ
จริงๆราคาก็รับได้อยู่นะ
ไม่รู้ว่ารวมห้องพักไหมนะหรือว่าแค่นี้เป็นแค่ราคาเริ่มต้น
หมายถึง ราคาของงานเหรอ
อืมพอดีค่ะอ๋อยัง จะถามว่าอันนี้มันรวมห้องพักสำหรับแขกด้วยไหมคะหรือว่ายังไม่รวม
รวมห้องพักสำหรับใครนะคะหมายถึงว่าคุณลูกค้าจะเข้าพักกันกี่คนนะคะ
อ๋อคนละคนคุยกันคนละคน
เดี๋ยวลองโอนให้นะคะสักครู่นะคะ
ทำไมโอนหลายโอนมากเลยนะทุกที่เลยเราเพิ่งรู้นะว่าการจัดงานอะไรแบบนี้แค่โทรถามก็ <laughs> วุ่นแล้วอ่ะ
ใช้เวลา
เมื่อเมื่อกี้ลูกค้าคุยกับเอ่อแผนกอะไรไปนะคะ หรือยังไงจะให้พี่เซลล์ติดต่อกลับนะคะนะคะนะคะ
ทิ้งเลย
ตัดทิ้งไปเลยนะ
แขกเราประมาณไหนอ่ะพี่ไม่ได้เยอะมากหรอก
เขา list มาคร่าวๆไม่ได้เยอะมากของตัวคือเท่าไหร่จดออกมาเลยว่าใครเนี่ยเหมือนหนูจดเนี่ยปะว่าแบบใครบ้างใครเลยอะ
ป้าแต๋วลุงตุ๋ยลุงโจ้ยบ้านละสองรวมมันยี่สิบห้าคนก็ยังมีแบบเพื่อนๆผมอีกผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนิทชิดเชื้อกันอีกให้สรุปโรงแรมได้ก่อนว่าจะเป็นที่ไหนแล้วก็มาดูกันจำนวนที่แท้จริงของแขกเราทั้งหมดจะเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
เขานับแบบหลวมๆน้อยๆเลยนะยี่สิบคน แบบแค่ญาติๆนะ
อืม
สองพฤศจิกายนนะตอนนี้ยังว่างอยู่ครับอ่าเป็น
อันนี้ราคาสามแสนแล้วรวมถึงการจัดตกแต่งสถานที่ให้ด้วยปะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สามแสน
สิบคนสามแสนคนละสามหมื่นเลยนะที่มันโดนคือมันโดนค่าห้องพักแต่อย่างสมมติถ้าในกรุงเทพมันคือแบบคนไม่ต้องมาพักไงเขาแค่มาร่วมงานใครก็มาได้หมดหรือเราแบบง่ายๆไหมเราไม่ต้องจัดปัจจัยมันเยอะ
คือส่วนตัวพี่ไม่ต้องจัดก็ได้นะเราก็แบบทำบุญที่วัดอย่างเงี้ยก็คือแบบร่วมบุญ
คล้ายๆเหมือนเลี้ยงวันเกิด <laughs> อะไรเงี้ยทำบุญถวายสังฆทาน
เออเออ เออ
คือเราอะได้อยู่แล้วนี่แหละสุดท้ายนั้นเราคุยกันเราก็ happy แบบไหนเราก็แบบนั้นแหละจุดประสงค์ของเราเราไม่ได้ต้องการแบบ over หรือว่าแบบเออแขกต้องมาแบบห้าร้อยคนพันคนเรา take care ดูแลไม่ไหวอยากให้เป็นงานที่ง่ายๆเนาะที่เราเองก็ happy ไม่ใช่ว่าแบบโอ้กว่าจะจัดงานแต่งทีเราก็ต้องแบบ
เออ
รายละเอียดเยอะต้องทะเลาะกันบ้างต้องอะไรบ้างเพราะมันหลายปัจจัยซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดแบบนั้นเลยก็อยากจะแบบง่ายที่สุดเท่าที่บ่าวสาว
แล้วส่วน เออเออ อืม
happy
คือหนูเคยมีความคิดว่าอยากจะแต่งชุดเจ้าสาวสักครั้งหนึ่งในชีวิตหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่แต่หนูเป็นผู้หญิงไม่ได้ซีเรียสว่าแบบ
ใส่ชุดเจ้าสาวแบบโหแบบใหญ่ๆอลังการอะไรอย่างเงี้ย
ถ้านะวันนี้เราไม่ได้เป็นแบบเป็นคนที่รู้จักของสังคมอะคือบางทีเราก็อาจจะแบบอ่ะตกลงแล้วก็อยู่ไปเลย ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นเพราะว่าคู่เราแบบง่ายๆด้วยแหละ
อืม
มันก็แล้วแต่คู่เราเราไม่ได้ไปอิงคู่ไหนนะแต่ว่าเออแล้วแต่คนจริงๆ
แล้วแต่แล้วแต่ จะบอกว่าจ้าง wedding planner ตอนนี้นะไม่มีใครรับไล่กลับไปหมดเลยอะแบบว่าปีหน้าไปจองค่ะฝั่งเราก็เราก็ถือว่าโชคดีนะญาติพี่น้องเราก็ไม่มีใครซีเรียสว่าแบบ
ก็ไม่ทัน
ต้องจัดนะ เพื่อว่าจะได้ญาตินู่นมาใครคนนี้ของญาติพ่อญาติแม่มา
ก็จะขอบคุณในเรื่องนี้นะที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอืมแล้วพี่เชื่อว่าถ้าพี่บอกแม่นะแม่ครับก็คนทำบุญอย่างเดียวแม่พี่แบบคงดีใจมากเก็บเงินไว้แบบถ้าอนาคตมีลูกเป็นค่าเล่าเรียนเป็นอะไรได้เยอะแยะเลย
ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นใช่ เนี่ยเราก็เปิดโอกาสใส่ซองให้ได้นะเดี๋ยวเราส่งเลขบัญชีให้
โดยที่ไม่มีงานแต่งอะนะตัวเรียอะไรเรียราดมากเลยอะแต่ใจพี่ตอนนี้เข้าวัดแล้ว
ไปนู่นแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ตอนนี้เราเรามีอีกหนึ่งความหวัง ตัวก็เปิดโฟนไม่เป็นมาไหม
อันนี้ speaker low tech มากเลยเรา
ไม่รู้เลยว่าไม่เคย ไม่เคยโทรติดต่อใครเลยอ๋อ
ยินดีด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อุ้ย คุณคุณพี่ไปกินโต๊ะจีนมานะแบบเพื่อนๆผู้ชายอ่ะแบบเศร้ากันเยอะมากเลย
<laughs> เขาบอกว่าน้ำท่วมกรุงเทพ
นึกถึงเลยน้ำตาใครเนี่ยรวมๆกัน
เอาจริงๆนะพี่เหมียวที่แบบโทรมาปรึกษาเพราะว่า <laughs> ไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งเลย <laughs> แล้วแบบไม่รู้มันเขาต้องทำยังไงกันบ้างไม่รู้เลยอะแล้วงานมั่นมันต้องมีมีไหมครับไม่ไม่ไม่มีได้ไหมอะแบบหมายถึงเย็นเลยมาถึงปุ๊บเย็นสวยๆเลย
ถ้ามันปาร์ ที่เลยมันจะไม่มีธรรมเนียมแบบสวมแหวนอะคือมันเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะไม่นึกว่าจะต้องงานต้องแบบอลังแน่เลย
ไม่ไม่เลยครับเนี่ยก็ต้องคุยกันอยู่ว่าแบบเอ๊ยยังไงดีแต่ก็เลยลองโทรหาพี่เหมียวดูก่อนตอนนี้ก็ยังมีลุ้นนะครับอาจจะยังไม่เข้าวัดสักทีเดียวนะครับเดี๋ยวรอดูริมทะเลเทวาสมก่อนแล้วกันนะฮะ
อันนี้ก็คือเป็นอีก choice หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คเรื่องของแบบที่วัดดูว่ามีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะโทรถามพี่เอ็มเนาะพี่เอ็มก็น่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับวัดเยอะหรือ
ฮัลโหลครับ
พี่เอ็มครับเดนจะปรึกษาหน่อยสิพี่เอ็มจะจะจัดอะไรยังไงดี
จ้ะ วัดนั้นเขาคือเป็นพิธีสงฆ์ตอนเช้าแล้วพอตอนเย็นน่ะเขาไปกินเลี้ยง
อ๋อแล้วพี่ส่งเขาทำอะไรนะครับ
พระมาใช่ไหมแล้วก็ถวายปิ่นโตห้าห้าเถาไอ้เก้าเถาแล้วก็สังฆทานที่เป็นฉลอมเก้าอันแล้วก็มีแค่ญาติผู้ใหญ่ถ่ายรูปสวยๆไม่มีพิธีอื่นเลยเสร็จตรงนั้นก็คือเสร็จไม่ได้มีกินเลี้ยงหนูอยากจะทำแบบนั้นใช่ไหม
มี เป็นหนึ่งไอเดียครับใช่ใช่ครับ
หนึ่งในช้อย อ่าฮะ
แต่อันนี้ไม่มีกินเลี้ยงเลยไม่มีอันนี้ก็วัดง่ายๆไปกินกันเอง
ก็คือได้ไปกินเลี้ยงก็ไปไปกินกันเองคือไปจัด แยก
ก็ดีก็ไม่ต้องมีแพงมากไม่ต้องแบบโอ้โหไปเสียค่าจัดดงดอกไม้เต็มไปหมดมัน
ก็ง่ายๆใช
ทิ้งเงิน
่
แม่ต้องไปจัดชุดไทยตัดชุดไทยไหม
แต่ชุดไทยรอ
ตัดชุดไทยให้หมดชุดหนึ่ง
ชุดไทยรอ
ตอนชุด
ตัด
ปรากฏไปลงทะเล
ไทยรอ
เอา
ไป
เล่นแผน
ตัดชุดไทย
ตัดมาแล้วอ่ะ
เล่นแผนลงทะเล
เราพาไปลงทะเล
ตัดมาแล้วแล้วลงทะเล
แม่ลงชุดไทยลงทะเลอะ
เออไหนๆก็มาแล้วก็ไปลงทะเลเลย
แต่ถ้าไปต่างจังหวัดก็จะยากนิดนึง
เดินทางลำบากไงพวกผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
อืม
เขาก็ลำบากรู้สึกว่ากระดุกกระเดี่ยวมันจะไหวไหม
แม่อนุมัติแล้วให้เขาแนะนำว่า
ใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs> ไปที่วัด
ไปที่วัดซะเลย
แม่ง่ายๆไป
สงสัยมาทางนี้
แม่ก็อยากชวนเพื่อนไปด้วยไงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแม่ยังไม่มีแม่ยังไม่มีแฟชั่นเซ็ตรูปที่เป็นชุดไทยกับเพื่อนๆเรียงกัน
ใช่ จัดเต็ม
เอ้ยแต่น่ารักดีนะทุกคนต้องใส่ชุดไทยเอียงอะเดี๋ยวรอดูว่าเอียงไปทางไหนวะ
ใส่ชุดไทยเอียงแล้ว ตอนแรกยังบอกเพื่อนว่าจะจัดสนามหลวงเลย
ฮะ
โอ้โห
สนามหลวง
จะ มีคนเคยจัดหรือแม่
เขาให้จัดเหรอไม่ได้
มีไหม
ไม่
สิ
ไม่เคย
ไม่
ไม่
ก็
ได้
ตอนนี้เป็นคู่แรกที่จัดสนามหลวงนะเดี๋ยวลองถามให้ปะ
มิติใหม่นะใช่ไหม
ถามใคร
ถามถามผู้ว่า
โอ้โห
โอ้ย
ถ้าเธอจะมีชิงช้าสวรรค์ด้วยหุ่น
โอ้
โอ้โหไอเดียแม่
แล้วหวังว่าอลังแบบข่าวไปทั่วโลกเลยว่าแต่งแบบเป็นงานวัดแบบ
โอ้ โห
มาต้องเป็นคนจัด
ของชำรวยที่ยิงปืนได้เนี่ยได้รางวัลแล้วตุ๊กตาจะเขียนแพตตี้แดนทุกตัวเลย
นี่
โอ้โหคิดเสร็จ
โอ้โ
แล้วทุก
จับ
ห
คนจะได้กินได้ของขวัญไปโดยปริยายใช่ไหมต้องแจกของขวัญ
เดี๋ยวใจมองเขาทำไมวะก็จะสรุปข้อมูลทั้งหมดให้ฟังนะครับเป้าหมายแรกของเราไปที่เกาะไปที่ริมทะเลมีนำสุนัขเข้าได้ก็คือให้นีออนเข้าส่วนใหญ่นะครับเต็ม
ครับ ไม่ได้เพราะว่าพอมันเป็นเกาะส่วนตัวค่ะคือเราต้องนัดล่วงหน้าเขานานมากประมาณอย่างน้อยมีแบบห้าเดือนขึ้น
เกาะตอนแรกเราก็เลยตัดไป
เราย้ายจากที่เป็นเกาะเราก็ไม่เป็นเกาะแล้ว
อ้าว
เราก็มาเป็นริมทะเลแทนนะฮะซึ่งริมทะเลโอ้โหเต็มหมดเลยแต่ว่ามีที่หนึ่งที่น่ารักมากๆก็คือพี่เหมียวพี่บอลที่เทวสมพร้อมจะ support ทุกอย่าง
ทั้งตัวงานทั้งช่างภาพตากล้องเปิดห้องพิเศษให้นอนพักกี่คืนก็ได้แล้วแต่เลยเงี้ยฮะเราก็เลยแบบโหดีใจมากๆเลย
ดูแลดูแลดี
นะฮะก็เลยเก็บเงื่อนไขนี้นะไปคุยกับทาง
ทางผู้ใหญ่แต่ปรากฏว่า
ทางผู้ใหญ่ก็ ยังไง
เดินทางยากเดินทางยากมันต้องไปลงภูเก็ตลงภูเก็ตเสร็จปุ๊บต้องขับรถอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงอย่างอาม่าเองเนี่ยอายุประมาณเก้าสิบเจ็ดแล้วไม่สะดวกในการเดินทางไกลขนาดนี้ก็เลยแบบคุยกันแล้วว่าโอเค
อืม หนึ่งชั่วโมง
choice นี้เราอาจจะต้องตัดไป
ใช่เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราไปเที่ยวแล้วกันนะฮะ
เออไปเที่ยวแทน
นะเราค่อยๆค่อยๆจากนอกเมืองหุบเข้ามาหุบเข้ามาต้นตัดสินใจว่า
ผมก็ว่า ตอนนี้อยู่แค่นี้แหละถ้างั้นน่ะเราก็ต้องเป็นกรุงเทพแหละ
อ่า
เราตัดสิ่งที่เราอยากได้นั้นออกไปก่อนพักไว้ก่อน
อ่ะ อ่าตอนนี้นะตอนนี้นะตั้งสตินะครับทุกคนอ่ะแล้วไงต่อเทพ
กรุงเทพก็คือเต็มครับเต็มครับด้วยโควิดที่ผ่านมาคนก็เลยเหมือนแบบเอ่ออัดอั้นไม่ได้แต่งในช่วงนั้นช่วงนี้ก็เลยจะแบบค่อนข้างแน่นหรือบางที่ไม่แน่นราคาก็สูงประมาณแบบ
อัน มิ อืม
สองถึงสาม เท่าจากที่ผ่านมาซึ่งเรารู้สึกว่าอืมอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เราก็เลยแบบแบบ
อืม ไม่คุ้มไม่คุ้ม ตัดใจว่าในกรุงเทพก็คงไม่ได้อ่ะทีนี้ใน
อ้าวแล้วเราจะไปที่ไหนล่ะ
กรุงเทพ
ที่นั้นมันก็เลยเป็นที่
เดาดิเดาเดาเดา
นั่นแหละค่ะ
ทุกคน
ต้องทายถูกอะ
ที่ตาม DanPattie มาน่าจะคอมเมนต์กันมาถูกนะว่า
ว่าเราเป็นที่ไหน
เราตัดสินใจแล้วว่าจะตัดงานแต่งกันที่
พี่
ที่
พี่
ว้าวว้าว
ว้าว มั่นใจว่าเธอคือคนที่ใช่ตอนไปบวชที่วัดแล้วก็ขอแต่งที่วัดไหนๆแล้วเราก็แต่งกันที่วัดไปเลย
ใช
แล้วจริงๆมันเป็นความตั้งใจแรกของเราทั้งสองคนอยู่แล้วด้วยนะครับเป้าหมายของเราเราอยากได้งานแต่งที่เรียบง่ายที่สุด
่ อืม
ตัดพิธีที่ไม่ได้จำเป็นออกไปให้เยอะที่สุดอันนี้คือความตั้งใจของเราเราก็ได้ปรึกษาทางผู้ใหญ่แหละทางคุณคุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งสองฝ่ายท่านก็แฮปปี้
อืม ก็ไม่ติดอะไร
เพราะว่าท่านเองก็เป็นคนเรียบง่ายอยู่แล้วมันแบบว่าก็อยากได้แบบนี้อยู่แล้วไงก็อืม
ใช่ ใช่ใช่ ชิวๆแต่เราเนี่ยยังไม่ได้บอกทุกคนนะคะว่าเป็นวัดที่ไหนแต่ว่าเราอ่ะได้ทำเรื่องนะคะในการเขียนจดหมายขออนุญาตไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็จะเป็นที่นี้แหละเราจะไม่เปลี่ยนใจไปที่ไหนอีกแล้วค่ะข้อดีที่เราคิดกันมานะคะว่าทำไมถึงเป็นวัดมีข้อดีอยู่เยอะเหมือนกันนะ
เยอะๆแน่นอนประหยัดนำเงินส่วนที่จะใช้ในการจัดพิธีแต่งงานเนี่ยไปสร้างเรือนหอของเรา
อ่ะพี่แดนว่าอะไรคะข้อแรก ใช
ได้อีกต้นทุนเล่าเรียนการศึกษาให้กับลูกตัวน้อยของเราอีกประมาณห้าคนห้าคนคิดเผื่อไว้ก่อนเลย
่ จัดที่นี่คือตัดความวุ่นวายทั้งหมดออกไปเลยอ่ะอย่างเรื่องชุดอย่างเงี้ยเราก็คุยกันว่าอุ๊ยถ้างั้นสุดท้ายเราอาจจะจบเป็นที่แบบชุดไทยก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะก็ไม่เคยเอออาจจะได้ใส่ชุดไทยใช่ป่ะอ่ะเข้าวัดหน่อย
อ่ะก็อาจจะได้ใส่ชุดไทยนะเขาอยู่ในในในวัดนะนะ เออก็ก็ดีนะ
คือมันไม่ง่ายมากสำหรับการจัดงานแต่งงานขึ้นมาแล้วในระยะเวลาอันสั้นด้วยพอเราสองคนคิดได้ว่าเรามาจะมาจบในรูปแบบเนี้ยเราแบบ happy มากเพราะเราแบบเรารู้สึกโล่งเลยเรารู้ <laughs> สึกแบบเฮ้ยโอเคแบบสบายหมายถึงว่า
ชิลต่อได้แล้วตอนนี้
เราเองก็แบบไม่ไม่ได้เครียดมากในการที่ว่าต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างสำหรับที่เราแบบงานใหญ่ๆหรือว่ารับคนเยอะๆด้วยเนาะ
อืม
และที่นี่ก็เป็นแบบหนูว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่สิริมงคลของเราด้วยนะเอออย่างน้อยแล้ววันนั้นเราก็ได้แบบว่าทำบุญทำบุญด้วย
อ่ะก็อย่างที่บอกครับเป็นซีรีส์สายบุญหลายๆคนที่ต้องการจะมาแสดงความยินดีกับเราทั้งสองคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเราทั้งสองคนรับรู้ความรู้สึกของทุกๆคนมาตั้งแต่เราเราเริ่มคบกันด้วยซ้ำไปจนไปถึงเราขอแต่งงานมีคนขอแบบอวยพรพวกเราทั้งสองคนเยอะมากๆเลยแล้วเราก็ไปกด่
อืม ใช
ไลค์แล้วก็พูดขอบคุณตลอดในการกดไลค์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเรารับรู้ความรู้สึกดีๆของทุกคนที่มอบให้มานะครับเพราะฉะนั้นว่าถ้าใครไม่ได้มางานของเราก็ไม่ต้องเสียใจไม่ได้ไม่ต้องนอยอะไรเราเป็นว่าเรารับรู้ด้วยใจซึ่งกันและกันแล้วนะครับว่าเรารู้สึกดีๆมอบให้กันตลอดเวลาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเช่นกันนะทั้งในทุกเรื่องเลยรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะครับติดตามคลิปต่อๆไปของเราแล้วกันนะว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหลังจากนี้กับเราบ้าง
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> ได้แล้วส่วนใครนะคะถ้าแบบอยากเขียนอะไรถึงเราก็อย่างที่บอกคือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเราเข้าไปอ่านอย่างแน่นอนแล้วอันไหนที่แบบเออเป็นไอดงไอเดียเราก็อาจจะแบบว่าเอามาคุยกันหรือมาทำคลิปกันได้
นี่ไงถาม การจัดงานแต่งงานที่วัดเนี่ยจริงๆแล้วมีขั้นตอนอะไรที่ที่แนะนำเราได้นะสำหรับคนที่มีประสบการณ์ที่เคยจัดงานแต่งงานแบบนี้แล้วก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับผมเผื่อเราได้ไอเดียอะไรดีๆในในในขั้นตอนต่างๆในการจัดงานแต่งงานของเรานะครับ
อืมประมาณนี้ค่ะเราก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันว่าตอนนี้เนี่ยงานแต่งของเราคืบหน้าไปประมาณนี้เลย <laughs> ประมาณนี้เลย
ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยคือพอพอรู้ว่ามันเป็นวัดตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วงานแต่งงานชิลมาก
<laughs> ไม่กี่วันเท่านั้น
ก็แค่แค่เลือกชุดเอง
ก็มีอ่ะมีชุดแต่ก็ก็ขออ่ะแล้วก็มีน้อยลงอ่ะน้อยลงง่ายขึ้นง่ายขึ้น
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ